สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่งาน FARGER X FreenBecky First to Shine นะคะ วันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนจะมาพบเจอกับลูกสาวของโซใช่ไหมคะ น้องฟรีนแล้วก็น้องเบกกี้ใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตบอกเล่าเรื่องราวของฟาเกอร์กันก่อนเลยนะคะสำหรับฟาเกอร์เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมฟาเกอร์ที่เรียกได้ว่าตรงปกแบบไม่จกตาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชอบการเปลี่ยนสีผมนะที่ฟาเกอร์เนี่ยเขามีให้เลือกหลาย ๆ โทนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโทนสีไหนเนาะก่อนหน้านี้ใครรู้บ้างว่าน้องฟรีนเคยเปลี่ยนผมเป็นสีอะไรคะ สีแดงเก่งมากเบกกี้ล่ะเบกกี้เป็นสีอะไรคะ สีส้มถูกต้องฉะนั้นนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าฟาเกอร์ของเราคือมีทุกสีจริงๆนะคะให้คุณเลือกสรรกันเลยนะจ๊ะที่สำคัญคือผมไม่แห้งเสียด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ดีมากๆเลยคือติดแน่นทนนานกันแบบสุดๆเลยนะคะนอกจากนี้นะวันนี้เรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จะมาแนะนำด้วยสำหรับคนที่ใช้ผมเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีผมการไดผมการเป่าผมเนี่ยบอกเลยว่าทุกๆอย่างเนี่ยเป็นปัญหากับเส้นผมอยู่แล้วนะคะวันนี้อยากจะแนะนำตัวไฮดรามาร์คบำรุงผมสูตรเข้มข้นกันไปเลยตัวนี้นะคะจะทำให้ผมของเราเนี่ยที่ชี้ฟูหรือว่าไม่มีน้ำหนักนะคะก็กลับมาสวยสลวยสวยเก๋ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะที่สำคัญคืออีกหนึ่งอย่างที่ดีมากๆเลยคือผมของทุกๆคนจะหอมติดทนเลยเพราะว่าเขาใช้หัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสกันด้วยนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้ทุกคนน่าจะรู้เรื่องราวคร่าวๆของฟาเกอร์กันแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเค ตอนนี้พร้อมจะพบไปเจอกับลูกสาวของโซยังเอ่ย แต่ก่อนจะเจอน้องฟินแล้วก็น้องเบกกี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารของเราขึ้นมากล่าวเปิดงานก่อนเลยเรียนเชิญคุณอาชนุพรนะคะบุญนิน CEO บริษัท Daily Group 2007 ผู้ก่อตั้งแบรนด์ฟาเกอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ你好 สวัสดีทุกคนนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ขนลุกไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าดีใจมากๆที่ ได้มาที่นี่แล้วก็ได้มาเจอแฟนๆฟรีนเบคกี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพ็อกในวันนี้ด้วยค่ะนะคะ ก็ทำไมตื่นเต้นจนขนลุกขนาดนี้ จะบอกว่าฟรีนและเบคกี้น่ารักมาก เนี่ย
พี่อาจริงๆวันนี้โซสบายใจแล้วนะพี่อาจะมาเป็นมัมมี่คนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คือแถวแฟนจ๋าแถวฮันนี่ไปหมดแล้วนะแถวแฟนพี่ฟินไปหมดแล้วนะตอนนี้เราเป็นแถวคุณแม่กันสองคนเนอะพี่อาเนาะ
โอเค
ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะวันนี้โซขออนุญาตฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะสำหรับ First to Shine X FreenBecky เนาะแล้วอีกหนึ่งแฮชแท็กที่อยากให้ทุกคนติดกันเลยสำหรับแฮชแท็ก FargerxFreenBeckyFTS นะคะยังไงฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ ขอความระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะว่า ระวังพื้นที่บริเวณตรงด้านข้างด้วยเดี๋ยวอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะจ๊ะอ่ะเอาล่ะพี่อาค่ะยังไงดีถึงคิวพี่อาแล้วค่ะ
โอเคถึงคิวแล้วนะคะทุกคนพร้อมจะเจอกับฟรีนเบคกี้หรือยังคะ โอเค งั้นพบกับฟรีนและเบคกี้กันเลยค่ะ
เพราะเธอคนเดียวคนนี้ที่เข้ามาในหัวใจเป็นเหมือนความสดใสโอ้เธอคือคนคนนั้นที่ทำให้ฉันมีความสุขเหลือเกิน So please marry me. ไม่เคยคิดว่าฉันจะเป็นแบบนี้ เป็นคนที่ข้างรักใครขึ้นมา เป็นเธอที่ทำให้ทุกเวลาที่เดินช้าก็หมุนเร็วกว่าเดิมโอ้เธอคือความสดใสวิ่งในใจฉันละลอยวิ่งอยู่ข้างในนี้ทุกเวลา ถ้ามัวแต่เป็นอย่างนั้นต้องบอกเลยนะอยู่ด้วยกันไปนานๆจะได้ไหม โอ้ เพราะเธอคนเดียวคนนี้ที่เข้ามาในหัวใจเป็นเหมือนในความสดใสโอ้เธอคือคนคนนั้นที่ทำให้ฉันมีความ สุข เหลือเกินต้องเธอคนเดียวคนนี้ที่ทำให้คืนและวันของฉันเป็นดังความฝันที่เป็นจริง You're my all and everything คือทุกสิ่ง Wow. So please marry me. So please marry me. ไม่เคยคิดว่าฉันจะเป็นแบบนั้น เป็นคนคลั่งคำรักเพียงแค่เธอ คอยจับมือกันอยู่เสมอเพียงมีเธอ ก็ไม่กลัวอะไรเธอคือความสดใสมาวิ่งในใจฉันแล้วบอยบินอยู่ข้างในนี้ทุกเวลา เธอมัวแต่เป็นอย่างนั้นต้องบอกเลยนะอยู่ด้วยกันไปนานๆจะได้ไหม เพราะเธอคนเดียวคนนี้ที่เข้ามาในหัวใจเป็นเหมือนในความสดใสโอ้เธอคือคนคนนั้นที่ทำให้ฉันมีความสุข เหลือเกินต้องเธอคนเดียวคนนี้ที่ทำให้คืนและวันของฉันเป็นดังความฝันที่เป็นจริง You're my all and everything คือทุกสิ่ง So please marry me.
อ่ะกรี๊ดดังๆเลยค่ะกรี๊ดดังๆให้กับฟรีนเบคกี้ น่ารักมากๆเลย สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะลูกสาว
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมเอ่ย
คนเยอะมาก
จะบอกว่า
ตื่นเต้น
ทุกชั้นของเราตอนนี้ ล้อมรอบไปด้วย FC ฟรีนเบคกี้นะคะ ทักทายแฟนๆสักนิดนึงเลยแต่ตอนนี้โอ้โห แม้กระทั่งคนที่เดินอยู่บนบันไดเลื่อนก็ยังหันมามองเราดูสิ อ่ะทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
วันนี้ยังต้องซาวเสียงอยู่ไหมคะว่าใครอยู่แถวไหนกัน อ่ะ ใครอยู่แถวหมัมมี่ของเบกกี้บ้างคะ โอเคสบายใจสบายใจวันนี้มีหมัมมี่เพิ่มพี่ฟรีนด้วยเหรอ
เป็นมามี
อ่ะใครอยู่ honey ของเบกกี้บ้างคะ อุ๊ย honey น้อยนะหนูเพราะว่าย้ายไปแถวสุดท้ายแล้วลูก
ฮันนี่หายไปไหน แฟนจ๋าคะ
ส่วนพี่ฟินนั้นไม่ต้องสืบเลยแถวมันมีไม่มีแล้ว
มีหน่อย
มีไหมมีไหมโอเค
มีมามา
มาฝั่งนี้ก็มีอ่ะแล้วอีกแถวหนึ่งพี่ฟินแถวอะไรนะ
อ๋อ อ๋อแฟนพี่ฟินอยู่ไหนคะ แรงมาก ยังมีแม่อยู่บ้าน
ยังมีแม่อยู่เบกกี้ไม่กรีดเลยยังไงดีเบกกี้อยู่แถวไหนลูก
ไม่แถวหนูเหรอ
เออ
นะ
หนูอยู่แถวไหน
หนูอยู่แถวไหนดี หนูอยู่แถว baby ได้ไหม baby เบกเบกได้ไหม
ได้เดี๋ยวเป็น baby เบกเบ
โอเค
ก
งั้นเป็น baby เบกเบกเนาะ ชงนมชงนม take care ให้น้องนะคะอ่ะถามบ้างดีกว่าสำหรับฟรีนเบคกี้ก็เคยทำสีผมกับฟาเกอร์มาแล้ว
ใช่
Yes
จริงๆก่อนหน้าที่หนูจะออกมาพี่แอบถามแฟนคลับเขาจำได้ด้วยนะว่าทำผมสีอะไรกันมา
ค่ะ ใช่เพราะว่าตอนนั้นสีผมมันแบบเจิดจ้าสุด
ยังอ่ะ
มันแบบแตกแตก
หนูไปเรียนรู้คำนี้มาจากไหนเนาะ มันแตกแตนเลยเหรอลูก
ๆแต่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตส่งไมค์หนูไปให้พี่ข้างล่างเองตรงนี้หนูใช้ไมค์เดียวกับพี่ฟีนไปก่อน
ได้ได้
นะจ๊ะ
ได้เลย
โอเค
กลับมาแล้วโอ้ไวมาก
คุณพี่สเตททำไวเกินเนาะทุกคนเนาะจริงๆต้องทำไมนานๆกว่านี้เนาะโอ้ อ่ะแล้วสำหรับของเบกกี้ทำสีผมสีอะไรมาตอนนั้น
ทุกคนจำได้เปล่า สีอะไรเอ่ย เก่งมาก
เก่งมากเนาะ
สีส้มใช่มันทำให้แบบผิวเราสว่างขึ้นหน้าเราออร่าขึ้นค่ะขับผิวได้ดีมากๆค่ะ
ใช่ไหมแล้วที่สำคัญคือสีตรงปกแบบไม่จกตาเลยเนาะพี่ฟินเนาะ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นพี่ฟินทำสีอะไรคะ แดงแบบมันสวยมากมันทำให้หน้าเราใสขึ้นจริงๆเราก็แบบมีเสน่ห์น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือตรงขวดเป็นยังไงผมหนูเป็นอย่างนั้นเลย
ค่ะ ใช่ไหม
ใช
อันนี้คือทีเด็ดของเขาเลยก็คือตรงปกแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากทำสีผมเนาะวันนี้ใครอยากทำสีผมแบบพี่ฟีนก็สามารถไปซื้อกันได้เลยที่บูธนะจ๊ะหรือจะอยากทำสีผมแบบเบกกี้สีส้มก็สามารถซื้อได้ที่บูธของเรารวมถึงที่ท็อปด้วยนะคะใครอยากทำวันนี้เลยมีไหมอยากรู้จังเลยใครกลับบ้านไปฉันจะทำสีผมเลยวันนี้มีไหม
่ ยอมเลยเหรอ
โอ้ อะไรนะฮะ พี่ฟีนไปทำให้ได้ไหม
ได้บ้านอยู่ไหนคะ
เอา โดนจีบแล้ว เอาล่ะนะคะ แต่ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลย คือวันนี้มีตัว Hydra Mask ด้วยสำหรับคนที่ชอบทำสีผมอันนี้โซขอแนะนำเลยนะคะสำหรับใครชอบทำสีผม ใครชอบไดร์ผมหรือว่าเป่าผมจริงๆ ใช้แค่ไดร์เป่าผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมของเราเสียแล้วนะจ๊ะฉะนั้นเราต้องบำรุงกันเยอะๆเลยสำหรับตัว
ใช่ ค่ะ
Hydra Mask ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเข้มข้นเลย ที่สำคัญคือดีมากๆ เพราะว่าจะทำให้ผมของเราเนี่ย
หอมมากๆด้วย
ไม่เสียและอะไรนะลูก
ใช่หอมม
หอมมาก
หอมมาก
าก
หนูมีวิธีดูแลเส้นผมกันยังไงบ้างทั้งสองคน
ๆก็ของหนูก็จะเป็นการบำรุงกับ Hydra Mask เนี่ยแหละค่ะก็จะหมักทิ้งไว้แล้วก็ค่อยล้างออกค่ะฝนตกปะคะ
ค่ะ นี่ ขอ พี่โซเดินออกไปหยิบเลย ฝนตกเบกกี้ฝนตกไหมคะฝนตกเนาะโอเค ไม่เป็นไรเบกกี้เราอยู่ในร่มหนูจะไม่เปียก หนูจะไม่เปียกอยู่แล้วลูกเนาะจะได้ยินเสียงเฉยๆเรา feel ว่าแบบเราอยู่กลางป่ากลางเขาแล้วมีแบบ
อ๋อ
waterfall
therapy สุด
ยา
Yeah.
นี่เลยตัว Hydra Mask อย่างที่น้องเบกกี้บอก
ๆอย่า
เนาะอ่ะเราพี่ฟรีนมีวิธีการดูแลเส้นผมยังไงบ้างคะ
คือจริงๆมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะต้องทำผมใช่ไหมคะแบบว่าก็อันดับแรกคือเราอาจจะทำผมน้อยๆหน่อยแบบเป็นส่วนของไดตรงเยอะๆใช่
ค่ะ <laughs> เราก็เลยมักจะเห็นพี่ฟรีนไดตรง
ใช่แล้วก็จริงๆถ้าต้องใช้ต้องบำรุงด้วยค่ะไม่ได้จริงๆค่ะที่สำคัญคือมันกลิ่นหอมมากลองดมไหมคะ
อ๋อ อยาก เดี๋ยวนะ พี่ฟรีนเมื่อกี้ที่พี่ฟรีนบอกว่าลองดมไหมคือบอกให้หม่ามีโซดมหรือว่าบอกให้ใครดม เบคเหรอ ให้เบคพิสูจน์ไหมทุกคน ให้เบคพิสูจน์เนาะอ๋อดูซิว่าสรุปว่า Hydra Mask ของเขาจะหอมจริงหรือเปล่า
หอม
อ๋อ
หอม ผมนุ่ม
ลองดูลองดูต้องลองใช้ดู
เออ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไม่เห็นเลย
คือเราสามารถหมักทิ้งไว้ได้เลยใช่
ใช่ไหม แล้ว ได้ข่าวว่า ทุกคน โซได้ข่าวว่าเบกกี้ก็ใช้เหมือนกัน Hydra Mask แล้วเราต้องทำยังไงคะให้ใครพิสูจน์ดี ให้ใครพิสูจน์ดี ดมแล้วเหรอเป็นไงเป็นไงหอมไหม
หอม
นะ ไม่เห็น ทำยังไงดี
เมื่อกี้อุตส่าห์หลบแบบนี้ให้เห็นเลย
เออ อะ เห็นไหม เอางี้แต่โซเชื่อว่ามีคนที่เห็นฝากติดแฮชแท็กให้เพื่อนด้วย <laughs> นะฝากติดแฮชแท็กด้วยสำหรับ FargerxFreenBeckyFTS นะคะ แล้วก็ FIRSTTOSHINExFreenBecky นั่นเองฝากติดของแฮชแท็กนี้เลยนะ ที่สำคัญคืออย่างที่น้องบอกไปว่าตัว Hydra Mask เนี่ยดีมากๆเลย อันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าดีจริงๆ เพราะว่ามันจะทำให้ผมของเราเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่ดีรวมถึงมีกลิ่นหอมตลอดทั้งวันด้วยเนอะ